รถบรรทุกหกล้อพุ่งชนท้ายรถชะลอเข้าด่านตรวจวัดแอลกอฮอล์ตำรวจยืนปฏิบัติหน้าที่ได้รับบาดเจ็บอ้างก้มเก็บของเลยมองไม่เห็นด่าน เมื่อเวลา สองนาฬิกาสี่สิบนาทีของวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม หกสิบแปด ตำรวจสน.คันนายาวได้รับแจ้งมีอุบัติเหตุรถชนกันมีผู้บาดเจ็บ บริเวณด่านตรวจวัดแอลกอฮอล์ของตำรวจบกจร ปากซอยรามอินทรา หกสิบเก้า แขวงคันนายาวเขตคันนายาว กรุงเทพมหานคร จึงเข้าตรวจสอบเหตุพร้อมกู้ภัยร่วมกตัญญู ที่เกิดเหตุอยู่ถนนรามอินทราขาออกใกล้กับแยกรามอินทรากมแปดพบรถบรรทุกหกล้อยี่ห้ออีซูซุสีขาวทะเบียนกรุงเทพมหานครจอดอยู่เลนขวาสุดสภาพรถด้านหน้ามีรอยชนอย่างรุนแรงประตูฝั่งซ้ายหลุดน่านทฝั่งซ้ายยุบกระจกแตกได้ชนท้ายรถกระบะยี่ห้อมิตซูสีเทาทะเบียนกรุงเทพมหานครขณะที่ขับชะลอเข้าด่านตรวจวัดแอลกอฮอล์ของตำรวจกองกับกำการห้ากองบังคับการตำรวจจราจรบกจรที่ตั้งด่านอยู่ทำให้รถกระบะถูกชนท้ายได้รับความเสียหายหนักแล้วรถกระบะหมุนไปอยู่เลนซ้ายสุดโดนรถจักรยานยนต์ของเจ้าหน้าที่ตำรวจจอดอยู่ล้มได้รับความเสียหายอีกนอกจากนี้ยังพบเจ้าหน้าที่ตำรวจยศสิบตำรวจเอกที่ยืนปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่ด่านถูกชนได้รับบาดเจ็บ และมีกระบองไฟกรวยจราจรได้รับความเสียหายอีกหลายอัน ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ด่านได้ควบคุมตัวคนขับรถบรรทุกหกล้อไว้มาสอบสวนเบื้องต้นทราบชื่อนายสุเทพอายุ สามสิบสาม ปีจากนั้นได้เป่าวัดแอลกอฮอล์นายสุเทพผลเป่าออกมา ศูนย์ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ส่วนผู้ขับขี่และผู้โดยสารมากับรถกระบะได้รับบาดเจ็บทั้งสองคนหญิงหนึ่งชายหนึ่ง และเจ้าหน้าที่ตำรวจบกจรอีกหนึ่งนายรวมทั้งหมดสามรายทางกู้ภัยปฐมพยาบาลเบื้องต้น และนำส่งโรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์สอบถามนายสุเทพคนขับรถบรรทุกหกล้อ บอกว่าได้ขับรถกลับมาจากเมืองกาญจนบุรีหลังไปส่งเหล็กทำถนนแล้วจะกลับที่ทำงานย่านร่มเกล้าระหว่างทางได้ก้มหยิบโทรศัพท์และไม่เห็นด่าน และมีรถคนอื่นบังอยู่เลยชนรถกระบะเข้าเต็มๆและยืนยันว่าไม่ได้ดื่มสุรามา ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.คันนายาวได้คุมตัวนายสุเทพคนขับรถบรรทุกหกล้อ ไปสอบสวนเพิ่มเติมที่สถานีตำรวจ และตรวจสารเสพติดในร่างกายก่อนแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดี